เฟดเซนหลุยส์ยันต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อ เงินไหลเข้า Money Market พุ่ง มาครงเรียกร้องให้สีจิ้นผิงช่วยยุติสงคราม ครับผมสำหรับภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ส่วนใหญ่สามารถเด้งกลับขึ้นมาได้นะครับ ฝั่งของตัว S&P 500 ปิดบวก 0.36% นะครับ ฝั่งของดาวโจนส์ปิดบวก 0.01% นะครับ NASDAQ ปิดบวกไป 0.76% นะครับ ว่าตลาดหุ้นอเมริกาได้รับแรงหนุนเข้ามาบ้างนะครับ จากการที่ตัวเลขภาคแรงงานครับออกมาอ่อนแอนะครับ ถ้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขของ Initial Jobless Claim ด้านขวานะครับ ผู้ขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกครับพุ่งขึ้น 228,000 ตำแหน่งนะครับ สูงกว่าที่คาดการไว้ว่า จะขึ้นมาแค่ 200,000 ตำแหน่งนะครับ สะท้อนว่าจริงๆแล้วเริ่มมีคนตกงานมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ในฝั่งของตัวยุโรปนะครับ Stoxx 600 ปิดบวก 0.51% นะครับ ตัวของ CAC 40 ฝรั่งเศสปิดบวก 0.12% นะครับ ตัวของ DAX เยอรมนีเนี่ยปิดบวกขึ้นมา 0.50% นะครับ ก็ได้แรงหนุนจากการที่ตัวเลขภาคการผลิตอุตสาหกรรมของเยอรมนีนะครับออกมาเนี่ย ขยายตัวถึง 2% นะครับ มากกว่าคาดการไว้ที่จะขยายตัวอยู่แค่ 0.1% นะครับ ก็เป็นข่าวที่บอกว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งต่อเนื่องเลยนะครับผม ข้ามมาฝั่งตัวเอเชียบ้างครับ ตัวญี่ปุ่นเนี่ยติดลบไป 1.22% นะครับ ตัวของจีน CSI 300 ติดลบ 0.16% นะครับ ฮั่งเส็งปิดบวก 0.28 นะครับ ตัวของเซ็นเซ็กอินเดียปิดบวก 0.24% นะครับ อินเดียเองก็มีข่าวก็คือแบงก์ชาตินะครับตัดสินใจ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมนะครับ 6.5% เลยนะฮะก็ถือว่าผิดคาดนะ เพราะว่าตลาดคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยมาอยู่ที่ 6.75% นะครับ เพราะจริงๆแล้วอินเดียเองเนี่ย อัตราเงินเฟ้อเริ่มคงตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการเติบโตที่น้อยลงตามลำดับในช่วง Q1 กับ Q2 ก็เป็นอันนึงแหละที่ทำให้อินเดียเองอาจจะมองว่าเงินเฟ้อเริ่มเอาอยู่นะครับ ก็ไปช่วย support เศรษฐกิจบ้างในการที่ยังไม่ต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยอะไรมากมายนะครับผม ข้ามมาบ้านเราบ้างครับ ตัวของ หุ้นไทยครับเมื่อวานปิดทำการนะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรเข้ามามากนะฮะแล้วก็ตัวของ อินโดนะครับติดลบ 0.39% นะครับ ตัวของเวียดนามติดลบไป 1.01% นะครับผม ในฝั่งของตัวทองคำเนี่ยปิดบวกขึ้นมา 0.15% นะครับมาปิดอยู่ที่ 2,023.90 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับผมยังมีแรงซื้อทองคำเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ ของน้ำมันดิบเองเมื่อวานมีการย่อตัวลงมาบ้างครับ 0.20% นะครับมาปิดอยู่ที่ 80.45 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเราเองก็ยังมองมุมมองเหมือนเดิมครับถ้า supply ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้มีการลดกำลังผลิตเพิ่มเติมจากทาง OPEC กับ OPEC Plus นะครับก็คิดว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นขาลงเพราะว่า demand ในปีนี้น่าจะเป็นเทรนด์ขาลงแล้วนะครับจีนเองก็ไม่ได้มีการซื้อน้ำมันจากตัวของ OPEC โดยตรงก็คือไปซื้อจากรัสเซียในราคา discount มากกว่านะครับทำให้ demand ภาพรวมของโลกเนี่ยเมื่อมันเข้าสู่เศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงถึงจะเกิด recession เนี่ย demand นั้นก็จะค่อยๆหายไปตามลำดับด้วยทำให้เราคิดว่าปีนี้น้ำมัน upside มีค่อนข้างจำกัดพอสมควรนะครับ ในฝั่งของตัวบอนด์นะครับตัว US 2 ปีเองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมา 3.7 basis point นะครับมาปิดอยู่ที่ 3.83% นะครับแล้วก็ตัว 10 ปีลดลงเล็กน้อยครับลบ 0.6 basis point นะครับมาปิดอยู่ที่ 3.30% นะครับผมสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะก็จะมีอย่างตัวของจีนนะฮะตัวไคซิน PMI ภาค Service นะครับออกมาขยายตัวดีกว่าคาดเยอะพอสมควรนะครับออกมาอยู่ที่ 57.8 นะครับคาดการไว้ 54.8 เท่านั้นนะครับก็บอกว่าจีนเองก็ยังคงเทรนอยู่นะครับฟื้นตัวเร็วกว่าคาดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม ในฝั่งตัวอเมริกาครับเมื่อวานมีคุณบุลาดออกมาพูดนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะของตัวอังกฤษอันนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับออกมาเป็นสีเขียวก็จริงแต่ว่าจริงแล้วมันเป็นข่าวที่อาจจะ ทำให้ BOE อาจจะต้องปวดหัวขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาบ้านนะครับ Price Index ตัว year on year กับตัว month on month ครับปรับตัวสูงขึ้นกว่าคาดการณ์ทั้งคู่เลยนะครับ year on year เนี่ยบวกขึ้นมา 1.6% นะครับคาดไว้ว่าจะบวกอยู่แค่ 0.3 นะครับส่วน month on month เนี่ย คาดว่าจะหดตัว 0.3 นะฮะกลับออกมาขยายตัว 0.8 นะครับก็เป็นหนึ่งที่ราคาบ้านยังขึ้นต่อนะมันเงินเฟ้อของอังกฤษเองเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ทั้งตัว headline ทั้งตัว core นะครับก็ทำให้ BOE เองอาจจะต้องเจอแรงกดดันด้านเงินเฟ้อต่อไปนะครับทำให้มีโอกาสที่จะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวของอังกฤษ สำหรับข่าวแรกนะครับคุณ บุลาดนะครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะฮะเจ้าประจำแหละที่เป็นสาย hawkish สุดๆนะก็ออกมายืนยันนะออกมายันว่าเฟดควรจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงแล้วเขาบอกว่าการมาตรการต่างๆของเฟดเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดในภาคธนาคารเนี่ยมันกำลังได้ผลครับดังนั้นเฟดควรจะโฟกัสไปที่การคุมเงินเฟ้อเป็นหลักมากกว่าครับก็แกออกมาพูด ตอนแถลงข่าวนะครับบอกว่าความเครียดทางการเงินดูเหมือนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับอย่างน้อยก็ในตอนนี้นะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เฟดจะ พยายามสู้กับเงินเฟ้อต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อภาพรวมในปีนี้ปีหน้าเนี่ยมันหยุดเส้นทางนั้นเป็นขาลงอย่างแน่ชัดนะครับก็เป็นหนึ่งที่แกอยากจะให้กลับมาโฟกัสเรื่องของตัวเงินเฟ้อมากกว่านะครับแล้วก็อันหนึ่งที่แกออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว ตลาดอาจจะกังวลมากเกินไปเรื่องของ recession แกบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคธนาคารครับยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเพียงพอที่จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเข้าสู่ recession แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกบอกว่าจริงๆแล้วความต้องการสินเชื่อของอเมริกาเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของการเงินตึงตัวขึ้นก็จริงครับแต่แกบอกว่าเทียบกับช่วงวิกฤตปี 2007 ถึง 2009 แล้วเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับผม โดยจริงๆแล้วคุณบุลาดเองเนี่ยถามว่าเราต้อง <coughs> ให้ความน้ำหนักกับแกแค่ไหนจริงๆแล้วบอกว่าอาจจะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปโหวตในกรรมการเฟดปีนี้นะก็ไม่ได้มีสิทธิ์โหวตตัวดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละนะครับจริงๆแล้วแกเคยออกมาคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยตัวของ Terminal Rate ครับจะขึ้นไปอยู่สูงถึง 5.6% ในปีนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่เล่าไปก็คือแกไม่ได้มีสิทธิ์โหวตก็คงไม่ได้มีผลอะไรมากต่อตัวของดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้นะครับผม มาข่าวที่2กันบ้างนะครับข่าวที่2เนี่ย คือเรื่องของตัว Money Market Fund นะครับมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็มีคนแห่ถอนเงินนะจากธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กเอาเงินเข้าไปซื้อ Money Market Fund เพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวของ Money Market เนี่ยมันลงทุนในฝั่งของตัวพันธบัตรรัฐบาลเป็นหลักซึ่งมันเหมือนถูกการันตีนะแล้วก็เป็น safe asset ของโดยรัฐบาลอยู่แล้วนะก็ทำให้คนอาจจะกลัวแบงก์เล็กกับแบงก์กลางจะล้มก็เลยถอนเงินออกแล้วไปซื้อพวกนี้ดีกว่านะเพราะจะได้รับความคุ้มครองเต็มที่แหละจากรัฐบาลถ้ารัฐบาลสหรัฐไม่ได้ล้มนะครับผมก็ทำให้ตอนนี้นะฮะตัวของสินทรัพย์ของตัว Money Market นะครับพุ่งขึ้นไปแตะอยู่ที่ 5.25 ล้านล้านเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นระดับสูงสุดในประวัติการด้วยนะครับข้อดีก็คือจะเห็นว่าจริงๆแล้วคนยังมีกระสุนเหลืออยู่พอสมควรนะเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ต่างๆเริ่มสงบลงในฝั่งธนาคารเองฝั่ง recession เองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเอาเงินส่วนนี้กลับเข้ามาซื้อสินทรัพย์อย่างอื่นเช่นบอนด์หรือตราสารหุ้นต่างๆได้เหมือนกันนะก็จริงๆแล้วมีเงินเหลือพอสมควรสภาพคล่องก็ยังค่อนข้างล้นอยู่นะครับแต่ข่าวที่อาจจะยังดูไม่ค่อยดีเลยก็คือคนยังกลัวเรื่องของธนาคารอยู่นะครับถึงแม้ว่า ในช่วงวีคล่าสุดครับถ้าไปดู3แท่งสุดท้ายเนี่ยวีคล่าสุดมันจะเข้ามาน้อยลงจาก2วีคที่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีเงินไหลเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะก็เป็นอันนึงที่ถามว่าคนก็ยังแบบแอบกังวลอยู่นะในฝั่งของตัวธนาคารนะครับ สำหรับข่าวสุดท้ายนะครับคุณ มาครงนะครับคนขวานะก็ออกมาเรียกร้องให้สีจิ้นผิงนะครับช่วยยุติสงครามยูเครนให้หน่อยนะครับก็ออกมาพูดกับสีจิ้นผิงว่า ฉันว่าฉันสามารถไว้วางใจคุณได้นะครับในการที่จะไปทำให้รัสเซียกลับมามีเหตุผลมากขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกๆฝ่ายกลับมาอยู่บนโต๊ะเจรจากันอีกหนึ่งรอบนะครับก็พยายามทำให้สีจิ้นผิงนั่นแหละไปคุยกับปูตินให้หน่อยว่ากลับมาคุยกันดีกว่านะครับทั้งที่จริงๆแล้วสีจิ้นผิงเองก็เคยมีการ ออกตัวของร่างกฎหมายยุติสงครามนะออกมาให้แต่ว่าความคลุมเครือเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมก็จริงแล้วทำให้จริงฝั่งตัวพันธมิตรไม่ว่าเป็นอเมริกาอังกฤษหรือยุโรปเองเนี่ยก็ไม่อยากจะ accept ข้อตกลงใดๆก็ตามที่ ทำให้รัสเซียได้ดินแดนจากยูเครนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คิดว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยคงจะเป็นแบบเทรนด์ยืดเยื้อต่อไปนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ลุกลามมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้เองมาครงเองคิดว่านะคาดว่าน่าจะมีการออกมาพูดเพิ่มเติมหลังจากนี้ว่าอาจจะเรียกร้องว่าจีนเนี่ยห้ามส่งอาวุธสงครามอะไรก็ตามให้กับทางรัสเซียนะครับห้ามไปช่วยแหละนะครับเพราะเป็นอันหนึ่งที่คิดว่าคงได้เห็นกันออกมาในช่วงคืนวันศุกร์นี้นะครับผม ก็สำหรับวันศุกร์นี้นะคืนนี้เองอเมริกาจะมีประกาศตัวเลขภาคแรงงานเพิ่มเติมนะครับคือตัวของ non farm payroll นะครับก็ดูแนวโน้มแล้วนะครับมีโอกาสจะออกมาอ่อนค่าลงเพราะว่าสัปดาห์นี้ออกมาอ่อนค่าหลายตัวแล้วในฝั่งตัวแรงงานนะครับถ้าอ่อนค่าต่อเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้เฟดต้องคิดหนักมากขึ้นในการจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมต้นเดือนหน้านะครับวันที่2วันที่3นะครับผมก็ น่าจะครบสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังพลาดมุมมองการลงทุนในไตรมาส2รวมถึง Asset Class ที่เราแนะนำอยู่นะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ในตัวของ Facebook และก็ใน YouTube ของทางบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ